สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มื้อนี้มารอบค่ำๆ พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งรอบค่ำ เพิ่งมาจากนาจะหลวยครับพี่น้อง เพิ่งเดินทางมาฮอดหว่างหนึ่งนี่ครับ ฟ้าวมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ว่าช่างเพิ่นเก็บรายละเอียดฮอดไสแล้วครับ นี่แหละครับ ฟ้าวมา ย้านแต่พี่น้องบ่ได้เห็นครับ นี่ครับ มาเบิ่งทางข้างครับ เดี๋ยวค่อยพาไปเบิ่งในเฮือนครับ เดี๋ยวเบิ่งทางข้างกันก่อน นะครับ แม่ใหญ่น้องอุ๋งอิ๋งครับ เพิ่นได้จูดขี้เหยื่อครับพี่น้อง นี่แหละครับ บรรยากาศดวงอาทิตย์ตกครับ นี่ ผมก็เพิ่งมาฮอดหว่างหนึ่งนี่ครับ ฟ้าวมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง ย้านพี่น้องบ่ได้เห็นครับนี่ ว่าบ้านอีหล่าฮอดไสแล้ว นี่แหละครับ ข้างนี้ช่างเพิ่นก็ได้ฉาบเรียบร้อยครับ เหลือแค่เสา กับเก็บรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ครับ นี่แหละครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเฮา นะครับ เบิ่งภายนอกก่อนครับ เบิ่งบรรยากาศข้างนอก เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งข้างในอีกเทื่อนึงครับ นี่ บ้านอีหล่าครับ อากาศดีครับพี่น้อง นะครับ ช่างมันก็ได้ฉาบแล้วเป็นบางส่วนครับ นี่ ข้างทางนี่ครับ ยังบ่ทันแห้งดีดอกครับพี่น้อง ครับ ยังบ่ทันแห้งดี ยังเป็น มีความชื้นอยู่ครับ นี่ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งทีละส่วนครับ ทีละส่วน นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวครับพี่น้อง ห้องครัวช่างก็ได้ฉาบเรียบร้อยแล้วครับ นี่ ห้องครัวเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ หม่องนี้เฮาก็ฉาบเรียบร้อยครับ นี่เหลือแค่เสานี่พี่น้อง เดี๋ยวเก็บรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ครับ นี่ครับ ให้ดูครับนี่ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปข้างบนบ้านครับนี่ ไปเบิ่งข้างบน นี่ครับ พาพี่น้องเอฟซีขึ้นมาแล้วครับ มื้อนี้อาจสิบ่มีเสียงนิดนึงครับพี่น้อง ครับ บรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ หลังช่างเพิ่นได้ฉาบเป็นบางส่วนครับ นี่ครับ พาขึ้นเบิ่งข้างบนครับนี่ ขึ้นมาก็สิเห็นห้องนั่งเล่นครับ นี่ครับ เดี๋ยวช่างเพิ่นมาเก็บรายละเอียดอีกเทื่อหนึ่งครับ นี่เพิ่นได้เชื่อมเสาไว้เรียบร้อยครับ นี่ครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง รอบค่ำๆ พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งรอบค่ำเบิ่ง ฟ้าวมาอัปเดตให้แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งได้เบิ่งครับนี่ นี่ครับ ห้องครัวเฮาก็เรียบร้อยแล้วเด้ครับนี่ อย่างงามครับนี่ ได้ฉาบเข้าแล้ว นี่ครับ แล้วเก็บรายละเอียดครับ นี่ครับ บ้านอีหล่าครับนี่ อย่างงามครับ อีหล่าได้บ้านอย่างงามเลยครับนี่ นี่ อันนี้ช่างฉาบบ่ทัน 10 มื้อเท่าใดครับพี่น้อง บ่ทันครบ 10 มื้อ ได้หลายส่ำนี้ก็ถือว่ารวดเร็วครับ อย่างเป็นทางการครับ จะพาขึ้นไปชั้น 2 ครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องระเบียงครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็สิเป็นเสาครับนี่ ช่างเพิ่นได้เชื่อมเป็นบางจุดครับ ข้างหน้า นี่ครับ ออกมาเบิ่งบรรยากาศข้างนอกหน้าระเบียงครับ นี่แม่ใหญ่เพิ่นจุดขี้เหงื่อพี่น้อง เก็บเศษตะปูครับ นี่ครับ ค่อยเก็บค่อยเมี้ยนขึ้นเรื่อยๆ พี่น้อง หน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งก็สิค่อยแปลนขึ้นเรื่อยๆ ครับ อันนี้ก็ห้องใหญ่ครับ ไว้บอสโจมาพักผ่อน นี่ นี่ครับ มาเบิ่งห้องหลัง ห้องระเบียงพี่น้อง นี่ครับ ห้องระเบียง นี่ครับ ช่างมันก็ได้เอานั่งร้าน บ่ได้เอาลงเทื่อพี่น้อง นี่ครับ ก็แล้ว แล้วยังบ่ได้เอาลง เหลือเก็บรายละเอียดครับนี่ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ นี่เรียบร้อย อย่างงามครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้าน หลังบ้านยังบ่ได้ฉาบเด้อครับนี่ หลังบ้านก็เหลืออีกนิดนึงครับนี่ พี่น้องเห็นบ่ครับนะ นี่ครับ ช่างเพิ่นเอานั่งร้านลงครับ เหลืออีกเล็กน้อยครับ นี่ นี่ ช่างเฮาก็ทำงานอย่างรวดเร็วครับ บ่ฮอด 10 มื้อครับ ได้หลายส่ำนี้เลยพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศหลังบ้านครับ นี่ อย่างงามเลยครับนี่ หลังโดดๆ ครับ หลังใหญ่กว่าหมู่ครับ อากาศดีครับนี่ ดวงอาทิตย์ใกล้สิตกแล้วครับนี่ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านครับนี่ บรรยากาศหลังบ้าน นี่ครับ
เดี๋ยวนี้โดบ่เล่นนำตูดู เพราะว่าตูดูผิวหนังบาง
หลังบ้านก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดครับ ช่างฉาบเพิ่นเฮ็ดแล้วเรียบร้อย ช่างไฟก็สิมาร้อยสายไฟพี่น้อง รอติดตามครับ ผมสิมาอัปเดตข่าวสารดีๆ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆ อิหยังมีความคืบหน้า ผมก็สิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้นาย ชาแนล นี่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งหลังบ้านครับ นี่ครับ อันนี้ก็หลังบ้านครับนี่พี่น้อง ช่างก็ได้เชื่อมไว้แล้วครับนี่ เป็นขอบเป็นเสาไว้แล้ว นี่ ยังบ่ได้ฉาบครับหลังบ้าน นี่ครับ อย่างงามเลยครับนี่ อันนี้ก็เป็นหลังครัวครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นหลังครัวพี่น้อง เสาอย่างใหญ่เลยครับนี่ เฮาได้เสริมเข้าไปครับนี่ นี่พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ หม่องเก็บท่อน้ำเสียครับนี่ เฮาก็สิเฮ็ดไว้แบบนี้ครับ เพื่อเก็บรายละเอียดของท่อครับพี่น้อง นี่ครับ ก็สิก่อขึ้นปิดท่อแบบนี้ครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาครับนี่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังบ้านครับ ช่างก็เก่งกันทุกคนครับ ทำงานอย่างรวดเร็วครับนี่ นี่ครับ ก็เริ่มปิดแล้วพี่น้อง นี่ครับ เครื่องไม้เครื่องมือช่างก็ได้เก็บไว้นี่ครับนี่ ห้องเก็บของเฮาก็มี นี่ เดี๋ยวเฮาสิเอาต่อไฟเข้าอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง ไว้ให้แม่น้อยพ่อเอกเก็บของ ห้องอย่างใหญ่ครับ เก็บของได้หลาย นี่ครับ ห้องครัวเฮาก็ใหญ่คือกันครับนี่ ห้องครัวอย่างใหญ่เลยครับ ช่างมันก็ได้ฉาบมื้อนี้แหละครับ ห้องครัว นี่ ให้พี่น้องได้เบิ่งทุกมุมครับ ของบ้าน เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งข้างนอกเบิ่งครับ นี่ครับแม่ใหญ่เราก็ได้จูดขี้เหงื่อครับนี่ เก็บเศษตะปูครับนี่ เอ้ย นี่ครับแม่ใหญ่น้องอุ๋งอิ๋งครับ เพิ่นได้เก็บเศษตะปูจูดขี้เหงื่อครับ เก็บเมี้ยนออกเรื่อยๆให้สะอาดเรื่อยๆครับนี่ นี่แหละครับบ้านอีหล่าก็มีความคืบหน้าขึ้นเรื่อยๆครับนี่ ช่างมื้อนี้ก็ได้ฉาบหลายจุดครับ หลายแผง อย่างรวดเร็วครับ ไปเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้ช่างทำงานทุกคนครับ รอเบิ่งไปเรื่อยๆ ความคืบหน้าก็มีให้เห็นเรื่อยๆครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเรา บรรยากาศก็ดีครับนี่ เอาละครับพี่น้อง หลังจากผมให้พี่น้องได้เบิ่งความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ เล็กๆน้อยๆครับมื้อนี้ ได้เวลาเลิกงานแล้วครับ ได้เวลาสมควรแล้วสิจากลาพี่น้องไปก่อน มีหยังคืบหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งทันทีครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นาย ชาแนล ครับ ลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ